อ่าเออตบมือนำตบมือนำ ตบมือตบมือพูดตบมือเออ เด็ดจ้า เปิดน้ำหดของก่อน เปิดน้ำหดของก่อน หดของก่อนด้วยคำละเว้ย
อือหือ อ่าอันนี้ก็ยอดมะพร้าวก็กินได้
<laughs> โอ้ย อีโฮม
โค่นต้นมะพร้าวก็ไม่ไหวแล้วโฮม
โอ
กินได้ดีว่ากินหยอดมัน
้
แม่นกินได้อีหลีกินยอดนั้น
เตียงบอกเลย
หมด
กินใหม่ป้านปวก
แป้ง
กินยอดดอกผ้าป้านดวงเว้ย
มันแสบได้หยอดขาวๆนะ
แกงอ่อมแซ่บใส่กระดูก
คนน่ะเมนูหลายคัก
เอามานึ่งนึ่งแล้วก็ซุป ยอดมะพร้าวเด้
อืม
ก็มีเนี่ย
มีหลาย
อาซักเข้ามาใส่หม้องไปขายเดี๋ยวจะกิโล
ไม่แต่ว่าอันนี้คืออาหารปลาเล็กใช่ไหมคะ
เออ เอาเพื่อป้าเหล็กนำป้าป้าป้าสลิดหน่อย
เดเดหัวอู้ ความแห่น่าสิมวนเนาะ
ตรงนี้มีอยู่
ว้าว
มันก็เดี๋ยวมันก็ออกลูกเรื่อย
อืม ป้าตะเพียนมันใส่เดี๋ยวป้าตะเพียนสองแม่
ๆโอ
มันเหลืออยู่สอ้งแม่แต่ป้าตะเพียนมันมันมันบ่มันบ่มีพันธุ์ต่อนะ
อ๋อ
แต่ป้านิ่นมันมีพันธุ์มันออกลูกแล้ว
น้องตะเพียนเอาไปกินหมดแล้วเหรอ
เขาเอาขึ้นไป